แต่ละครแล้วของเราเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะก็ on air ไปอาทิตย์แรกก็กระแสดีอะค่ะ ก็เข้าไปเช็คในอินเทอร์เน็ตบ้าง
อ่า
คนก็บอกว่าชอบแล้วก็ดูแปลกใหม่เนาะก็เป็นเอ่อถือว่าเป็นเรื่องแรก ๆ เลยที่เอ่อมีกลิ่นอายของภาพยนตร์ในละครนะคะ
อ่า
ก็ดีใจค่ะที่คนชอบก็อยากให้คนดูเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เลยละกันนะ
แต่เรื่องนี้เราจะเด่นมากทั้งเรื่องเลยไหมครับ
อ่า
เพราะว่าเหมือนตัวเดินเรื่องทุกอย่างเลย
อ่า
ก็เป็นตัวที่ถือกล่องรากบุญอะนะคะ
อ่าจ้ะ
ก็จะเอ่ออยู่กับกล่องรากบุญเยอะหน่อย แล้วก็เจอผีเยอะหน่อย
อืม
เจอผีหลายตัวหน่อยค่ะ
อืม เล่นกับไมค์เป็นครั้งแรกด้วยเป็นไงบ้างคะมากกี้
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็เป็นกันเองง่าย ๆ สบายๆ เพราะว่าเออเป็นพระเอกคนแรกเลยที่รุ่นเดียวกัน
อ่า
ครับ
ค่ะก็สนุกดีค่ะ
อืม
อันนี้ต้องแบบ
อ่า
acting สูงไหมเพราะต้องเล่นกับผีด้วยอะไรด้วย
ก็ยากหน่อย เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่มีเซนส์ทาง
อ่า
อ่า
เรื่องแบบเห็นผีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอ่ออาจจะต้อง ดูหนังฝรั่ง เยอะหน่อย แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ยากค่ะยากมาก เพราะว่าอย่างบางทีเอ่อในบทมันเขียนมาว่ากล่องเปิดแล้วก็มีเหรียญลอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สิ่งที่เราเล่นคือมันมีแค่กล่องปิดฝาอยู่แบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคิดเอาเองก็ก็ยากพอสมควร
อ่า รับบทต้องอยู่ใกล้ๆศพอะไรอย่างงี้มีกลัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
อืมใกล้ไหมไม่ใกล้มากคือสถานที่เราที่เราไปถ่ายนะคะ
อ่า
มันไม่ใช่ห้องดับจิตแต่ว่าเป็นห้องในมหาวิทยาลัย
อ่า
ซึ่งเขาเรียนเกี่ยวกับแพทย์หรืออะไรเงี้ยก็จะมีอาจารย์ใหญ่อยู่
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่นะ
อ่า
อาจารย์ใหญ่ก็อยู่อีกห้องหนึ่งห้องเรียนก็อีกห้องหนึ่งห้องที่ใช้ถ่ายทำละครก็อีกห้องหนึ่ง
อ่า
เรื่องอะไรวะ
เป็นการเซตขึ้นมาค่ะ
อืมตอนถ่ายทำนี่มีเจอของจริงอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
เหตุการณ์จริงไม่เคยเจอเลย
อ่า
โชคดีค่ะ
เออ ไอ้ที่ละครเรื่องนี้ยาวไหมฮะเหมือนว่ามีเรื่องใหม่มาต่อคิวแล้ว
อืม
ก็เอ่อน่าจะต้นปีค่ะ
กี่ตอน
ที่จะเป็นซีรีส์สามฐานเสือสาวของทางทีวีซีนนะคะ
แต่แต่รากรากบุญนี้จบเมื่อไหร่ประมาณไหนนาน
รากบุญจบเร็วมีแค่สิบเอ็ดม้วนเนี่ยค่ะก็สิบเอ็ดวัน on air
อ๋ อ
คือ เอ่อก็ได้ถามทางทีวีซีนเหมือนกันนะว่าทำไมถึงจบเร็วจังคือพี่ปิ่นก็บอ
เออ
อ่า
กว่าเอ่อละคร on air หลายชั่วโมงตั้งแต่สองทุ่มครึ่งถึงเกือบห้าทุ่มแหน่สี่ทุ่มสี่สิบห้ามันก็เลยแบบว่าอาจจะรวบรัดหน่อยแล้วก็ไม่อยากให้คนดูเบื่อ ก็เลยต้องตัดต่อแบบกระชับ
อ่า
แล้วก็ไม่เขาเรียกอะไรไม่
อ่า
เอ็ม วี เยอะมากอะไรเงี้ยเอาแบบกระชับกระชับ
อ่า อ่า
เห็นว่าวันที่เก้าก็มีเรื่องใหม่มาแทนเลย
ใช่ น่าจะประมาณนั้นค่ะ เร็วค่ะ ประมาณสามอาทิตย์กับ อีกหนึ่งหรือสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่คนก็ติดนะฮะบอกความจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ ก็อยากอยากให้คนดูเยอะๆ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเหมือนคำพูดติดปากสำหรับแฟนคลับด้วยบอกความจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ช่วงนี้ได้ยินคำนี้แล้วหลอนมาก
อ่า
มากกี้ถามถึงข่าวหน่อยค่ะเห็นว่ามีหนังสือเขียนแต่ว่าเราอะหาสาวๆให้พี่บอ
สาวให้พี่บอยเป็นสาว
อ่
ย
ฝรั่งอะไรอย่าง
า
สาว
นี้
อ๋อ
ฝรั่งเลยเสิร์ฟสาวแหม่มให้พี่บอยอย่างงี้
ไม่มีไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะไม่ม
มีได้พาเพื่อนๆที่เป็น
ี
อ่า
ต่างชาติอย่างนี้ไปเจอพี่เขาไหมครับทานข้าว
ไม่มีค่ะไม่ค่อยมีเพื่อนฝรั่งสักเท่าไหร่ส่วนมากก็เพื่อนเพื่อนลูกครึ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เห็นข่าวไหมฮะเห็นข่าว
ไม่เห็นไม่เห็นข่าวอันนั้นค่ะ
ได้แนะนำสาวๆให้พี่เขาหรือเปล่า
แนะนำเหรอเราก็ไม่ไม่ได้เชิงแบบว่าแนะนำให้แบบเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยก็ พาไปกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเราบ้างอะไรเงี้ย
พี่บอยได้มีแอบกระซิบเราปะคะว่าสเปคสาวเป็นยังไงเผื่อเราจะลองลองมองให้
อ๋อไม่ไม่ไม่มีเขาเขาว่าเป็นคนแบบชอบผู้หญิงน่ารักตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างข่าวที่บอกว่าเราหาแฟนให้หา
ไม่ได้หาให้
คนให้
<laughs> ไม่ได้หาให้ เดี๋ยวหาให้ไม่ดีแล้วเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
อ่า ผมไม่ถูกใจเนาะ
<laughs> ค่ะ
ได้ปรึกษาเรื่องปัญหาหัวใจอะไรกับพี่บอยบ้างหรือเปล่า
ไป
ก็ไม่ค่อยค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยก็เรื่อยๆแหละด้วยความที่เขาว่าทำงานหนักช่วงนี้ก็เลยไม่ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับความรักหรืออะไรก็มีถามว่าเอ่อทำงานเหนื่อยไหมหนักช่วงนี้ทำงานหนักพักผ่อนบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เขาทำงานหนักเสร็จดึกตื่นเช้าทุกวันเลย
ครับ
อืม
มากกี้ เวลาลอยกระทงเราจะควงหวานใจไปลอยกระทงที่ไหนนะครับมากกี้
ลอยกระทงทำงานค่ะถ่ายละครไปถ่ายที่ปราณ
อ๋อรับงาน อ๋อ
หลายวันเลยก็เลยไม่ได้ไปลอยกระทงที่ไหนอาจจะ
อย่างเงี้ยเขาจะตามไป ลอย
ไม่ไม่ไม่ค่ะไปถ่ายละครค่ะ
ปกติสิ้นปีเราจะไปเที่ยวต่างประเทศกันปีนี้วางหรือยังฮะ
ปีนี้ก็มีไป
วางหรือยังฮะ
เออวางไว้แล้วค่ะ
ไปประเทศไหนอะครับ
ก็ไปแถบแถบยุโรปอะค่ะ
แล้วจะมีพี่ต้องตามไปด้วยไหม
ไปหลายคน
มีไปด้วยไหมพี่ต้อง
อ่า
ก็มีไปด้วยแต่ว่าทริปนี้ก็ไปหลายคนไปสิบกว่าคน
อ่า
จะต้องเป็น